อันว่าคฤหทินนั้นไปแล้วสู่สำนักของนิครนทั้งหลายไหว้แล้วซึ่งนิครนทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าสิริคุตผู้เป็นสหายของกระผมย่อมนิมนต์ซึ่งท่านทั้งหลายเพื่อภัตบริโภคอันมีในวันพรุ่งดังนี้ อันว่านิครนทั้งหลายกล่าวแล้วว่าอันว่าท่านเป็นผู้อันสิริคุตกล่าวแล้วเองย่อมเป็นหรือดังนี้ อันว่าคฤหทินกล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายขอรับอันว่าอย่างนั้นดังนี้ อันว่านิครนทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ร่าเริงแล้วและยินดีแล้วเป็นกล่าวแล้วว่าอันว่ากิจของเราทั้งหลายสำเร็จแล้ว อันว่าสมบัติชื่ออะไรจักไม่มีแก่เราทั้งหลายจำเดิมแต่กาลแห่งสิริคุตเลื่อมใสแล้วในเราทั้งหลายดังนี้ อันว่านิเวศแม้ของสิริคุตเป็นสถานที่ใหญ่ย่อมเป็น ตั้งแต่โสตสมิงทวินนางเคหานัง เป็นประโยค เคยออกสนามหลวงพศสองพันห้าร้อยสิบสาม อันว่านายสิริคุตนั้นยังบุคคลให้ขุดแล้วซึ่งหลุมอันยาวโดยข้างทั้งสองในระหว่างแห่งเรือนทั้งหลายสอง ในที่เป็นที่อยู่นั้นยังหลุมให้เต็มแล้วด้วยเปลือกตมอันระคนแล้วด้วยคูดยังบุคคลให้ตอกแล้วซึ่งหลักทั้งหลายณที่สุดทั้งหลายสอง ในภายนอกแห่งหลุมยังบุคคลให้ผูกแล้วซึ่งเชือกทั้งหลายที่หลักทั้งหลายเหล่านั้น ยังบุคคลให้ตั้งไว้แล้วซึ่งเท้าอันมีในเบื้องหน้าทั้งหลายแห่งอาสนะทั้งหลายที่ข้างอันมีในเบื้องหน้าแห่งหลุม ยังบุคคลให้ตั้งไว้แล้วซึ่งเท้าอันมีในเบื้องหลังทั้งหลายแห่งอาสนะทั้งหลายบนเชือกทั้งหลายสำคัญอยู่ว่า อันว่านิครนทั้งหลายเป็นผู้มีหัวลงจากตกไปในการแห่งตนนั่งแล้วอย่างนี้นั่นเทียวดังนี้ ยังบุคคลให้ให้แล้วซึ่งเครื่องปูลาดทั้งหลายเบื้องบนแห่งอาสนะทั้งหลายโดย อันว่าหลุมย่อมไม่ปรากฏประการใดประการนั้นยังบุคคลให้ล้างแล้วซึ่งตุ่มทั้งหลายทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ยังบุคคลให้ผูกแล้วซึ่งปาก ทั้งหลายด้วยใบแห่งกล้วยทั้งหลายด้วยด้วยผ้าเก่าทั้งหลายด้วยยังบุคคลให้ตั้งไว้แล้วซึ่งตุ่มทั้งหลายเหล่านั้นอันเปล่านั่นเทียว ที่ส่วนภายหลังแห่งเรือนกระทำให้เป็นตุ่ม อันอันข้าวยาคูและเมล็ดแห่งพัดและเนยสายและน้ำอ้อยและจูนแห่งขนมเปื้อนแล้วในภายนอก อันว่านายคฤหทินไปแล้วสู่เรือนของสิริคุตนั้นโดยเร็วแต่เช้าเที่ยวถามแล้วว่าอันว่าสักการะอันท่านตรัสเตรียมแล้วเพื่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายหรือดังนี้ อันว่าสิริคุตกล่าวแล้วว่าแน่สหายเอออันว่าสักการะอันเราตรัสเตรียมแล้วเพื่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายดังนี้ อันว่านายคฤหทินถามแล้วว่าก็อันว่าสักการะนั่นอันท่านตรัสเตรียมไว้แล้วณที่ไหนดังนี้อันว่าสิริคุตกล่าวแล้วว่า อันว่าข้าวยากวนเราตรัสเตรียมไว้แล้วในตุ่มทั้งหลายมีประมาณเท่านี้เหล่านี้ อันว่าภัตอันเราตรัสเตรียมไว้แล้ว ในตุ่มทั้งหลายมีประมาณเท่านี้ อันว่าวัตถุอันว่า มีเนยสายและน้ำอ้อยและขนมเป็นต้นอันเราตรัสเตรียมไว้แล้วในตุ่มทั้งหลายมีประมาณเท่านี้ อันว่าอาสนะทั้งหลายเราปูลาดแล้วดังนี้อันว่านายกระถินกล่าวแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้ไปแล้ว อันว่านิโครนทั้งหลายมีร้อยห้าเป็น
อันว่านายสิริคุตออกแล้วจากเรือนไหว้แล้วซึ่งนิครนทั้งหลายด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้ายืนประคองแล้วซึ่งอัญชลีข้างหน้าแห่งนิครนทั้งหลายเหล่านั้นคิดแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าท่านทั้งหลายย่อมรู้ซึ่งสิ่งทั้งปวงอันต่างด้วยเรื่องมีเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วเป็นต้น